สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหนิงก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ คือใครนะคะที่อายุสักประมาณ สามสิบ ต้นๆนะคะ หรือว่า สามสิบ กลางๆนะคะ ใครที่แบบมีปัญหาคล้ายๆกับหนิงก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ คือหนิงนะเริ่มแบบมีปัญหาเรื่องเรื่องผิวพรรณหมองคล้ำนะคะ ทุกคนถึงแม้ว่าเราแบบจะใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะ ทุกคนจริงๆแล้วอ่ะหนิงน่ะพออายุเริ่มเริ่มเข้าเริ่มเข้าสู่เลขสามนะคะ ก็จะมีเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ คือท้องผูกบ้าง แล้วก็ผิวพรรณหมองคล้ำ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะ ประมาณอายุ ยี่สิบ ต้นๆน่ะ คือจะเป็นคนที่ชอบเอ่อเป็นสายสายเที่ยวค่ะทุกคน เออ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้หนิงจะแบบไม่ค่อยดื่มดื่มเท่าไหร่นะคะทุกคน คือหนิงนะคะจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาคล้ายๆหนิงนะ หนิงลองกิน ผลิตภัณฑ์ของตัวนี้ดูนะคะทุกคนหมดไปประมาณสักสามกล่องได้แล้วนะทุกคนหนึ่งกล่องเนี่ยเขามีทั้งหมดสิบซองนะเป็นเป็นแบรนด์ของ verena นะคะทุกคนหนิงหนิงว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนคงรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วเนาะตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเอ่อแอลกลูต้าบีบีนะคะทุกคนเขาแบบมีคอลลาเจนนะคะแล้วก็มีเอ่อ mix berry ด้วยนะคะเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็น เป็นเบอร์รี่รวมอะค่ะมีผงราสเบอร์รี่สตรอเบอรี่ทับทิมอะไรพวกตระกูลเบอร์รี่นะคะทุกคนก็จะช่วยมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ซึ่งถ้าใครที่แบบว่าอายุแบบพอพอพอเริ่มแบบมากขึ้นหรือว่าเยอะขึ้นเนาะถ้าเราแบบเริ่มเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่แบบเนิ่นๆอะไรเงี้ยมันจะเป็นการดูแลถ้าเราแบบเริ่มเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆอะไรเนี่ยมันจะเป็นแบบอะไรที่แบบดีมากๆนะทุกคน คือหนิงอยากจะบอกว่าช่วงอายุประมาณสักยี่สิบห้าหรือว่ายี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยเริ่มแบบเริ่มแบบเป็นสาวๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคนก็แบบไม่ค่อยดูแลตัวเองนะคะ คือหนิงอยากจะบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ฉันจะดูแลตัวเอง ฉันจะกินอาหารดีๆ แล้วก็ฉันจะไม่เที่ยวกลางคืน แล้วฉันก็จะไม่ค่อยดื่มแอลนะทุกคน เออ นั่นแหละทุกคน คือซองนี้นะคะ มีทั้งหมดกล่องหนึ่งกล่องนะคะ มีทั้งหมดสิบซองนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวหนิงจะทิ้งตะกร้าไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ